ค่ะคุณนันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อน้องเปิ้ลก็ ส่งดอกไม้ให้เบาต่อยเนาะค่ะเนาะพี่วิชัยก็ขอบใจเด้อน้องน้ำเย็นสวัสดีครูน้อยคนหน้าหยิกด้วยนะคะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะค่ะ พี่คำพันธ์สวัสดีครูน้อยค่ะพี่อ้อค่ะพี่ช่างก็สวัสดียามเช้าพี่การก็ยังไหลบ่ได้จ้าอ๋อตั้งแต่พุ่นบอกคะอ๋อเข้าใจละค่ะเข้าใจแม่แดงขอบคุณนะคะเบาต่อยก็ขอบคุณค่ะคุณนันนะคุณ ขอบคุณค่ะคุณนานว่าต่อยหวานเนาะค่ะน้องน้องตรงก็หาซอยดาวจะไปซอยดาวให้น้องเปิ่นอยู่เด้อ <laughs> คุณสลการก็ขอบคุณนะคะน้องแนนนัทก็สวัสดีค่ะสวัสดีน้องก็สวัสดีครูน้อยจ้าน้องเบนก็สวัสดีค่ะคุณหยองคุณครูน้อยสวัสดีคุณหมอนะคะคุณหมอสวัสดีครับน้องแคทน้องแคทก็สวัสดีไอ้สายบุญไอ้สายบุญบอกน้องตรงค่ะอย่าก้มมากพี่หายใจไม่ออก <laughs> น้องเบนก็สวัสดีน้องก็ลงเวรเหมือนกันค่ะพี่นานเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะคุณสิริกรกำลังรับชมคุณหมอก็สวัสดีคุณพี่จังกอมเพิ่นว่าน้องเนนนัทก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะคุณชลการก็ขอบคุณค่ะผอ.คนงามเพิ่นว่าอาจารย์เพิ่นว่าป้าพรก็สวัสดีค่ะคุณครูน้อยสวัสดีทุกคนเลยนะคะค่ะคุณการสวัสดีคุณหยองจ้า น้องเปิ้ลค่ะเบาต่อยสวัสดีครับคุณน้ำเย็นคุณการก็กอดกอดน้องแก้มคนเก่งนะคะคุณหมอสวัสดีเมเช่าที่น้องแก้มกอดกอดพี่นุ่นนะคะคุณสายสุดาขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเปิ้ลคุณการสวัสดีคุณ <laughs> สิริกร คุณนวรัตน์ก็สวัสดีผอ.แก้วธนดลธนดลก็เป็นผอ.แก้วค่ะน้องเปิ้ลก็สวัสดีไอสายบุญบ่ต่อยสวัสดีน้องแคทจ้าคุณสิริกรสวัสดีป๋าพรจ้านั่นค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะป๋าพรก็สวัสดีน้องสาวคุณหมอสวัสดีจ้าคนตาฮากว่าน้องน้ำเย็นเนาะน้องกิ๊บอยู่ที่ไหนแม่แดงอยู่อำเภอกันทราลมค่ะจังหวัดศรีสะเกษค่ะอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะผมน้องดาน้องดาก็สวัสดีค่ะป๋าพรค่ะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณค่ะพี่ดาแม่แดงขอเอิญน้องเนาะค่ะเนาะสวัสดีทุกคนเลยนะคะค่ะน้องเนนนัทก็สวัสดีพี่ช่างจ้าคุณชลการก็สวัสดีพี่วิชัยน้องเปิ้ลก็สวัสดีน้องเนียงกันด้วยนะคะป๋าพรสวัสดีครูน้อยครูน้อยสวัสดีพี่สายสุดาจ้าน้องน้องแก้มกอดพี่วิชัยจ้าพี่มาหากันน้องเปิ้ลพี่ชัยบอกน้องเปิ้ลคนสวยครับครับครับน้องกิฟสวัสดีแม่แดงน้องจิรพรคือน้องกิฟเนาะค่ะเนาะป้าพรก็ทักทายพี่พี่ยอดครับเปิดมาน้องเบนก็จุ๊บที่รักว่าน้องตรงเนาะแต่นั่นกับท่านมหาบุญเพียรสวัสดีครับเพื่อนน้องกิฟก็สวัสดีพี่ช่างด้วยนะคะคุณการก็ขอบคุณบ่าวต้อย ค่ะป้าพรก็รักรักจ้าที่รักว่าน้องเปิ่นเนาะค่ะไม่แดงเนาะค่ะเนาะคุณภาษาอังกฤษคุณชลการก็สวัสดีค่ะคุณสิริกรน้องแคทสวัสดีพี่ยอดจ้าน้องน้ำเย็นส่งการ์ตูนน่ารัก คุณนันน้องนันก็ขอตัวนะคะแม่แดงขอบคุณค่ะขอบคุณน้องนันด้วยนะคะที่มาแวะบ้านแม่แดงมาส่งพลังเพิ่นเก็บหน้าที่ของ คุณสายสุดานี่อยู่ใส่นอค่ะครบหรือยังคะจบหรือยังนอค่ะนอสวัสดีป๋าพรค่ะน้องแก้มสวัสดีไอ้สายบุญกอดกอดนะคะบ้าต่อยกับสวัสดีครูน้อยจ้าพี่วิชัยน้องแก้มน้องแก้มเอลดีนะวันมาเขือคุณหมอบอกครูหน่อยเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้ลก็ขอบคุณค่ะพี่มาหาป๋าพรก็กอดกอดครูน้อยนะคะ น้องแก้มน้องเนงนัทก็กำลังรับชมพี่วิชัยก็กำลังรับชมเนาะผอ.ก็สวัสดีค่ะคุณการก็สวัสดีค่ะสวัสดีไอสายบุญครูน้อยสวัสดีทุกคนนะคะ ไอสายบุญสวัสดีคุณสายสุดาน้องเบนกอดครูน้อยที่รักค่ะสวัสดีค่ะคุณการก็สวัสดีพี่ช่างด้วยนะคะ ป้าพรสวัสดีค่ะป้าพรก็มาส่งกำลังใจเหมือนเดิมเนาะค่ะการก็สวัสดีน้องเบนคนน่ารักค่ะคุณหมอก็สวัสดีที่รักว่าน้องเบนเนาะค่ะเนาะ พี่มาหากำลังรับชมคุณการก็สวัสดีน้องตรงตรงน้องตรงตรงก็สวัสดีพี่จิ๊บคนสวยน้องเปิ้ลก็สวัสดีน้องสาวคนสวยว่าน้องตรงโมยาดมแตงโมจ้า <laughs> น้องตรงตรงก็สวัสดีจ้าสวัสดีคุณสิริกรด้วยนะคะคุณชนละเนาะน้องจิ๊บก็สวัสดีพี่นันคนสวยอ๋อเพิ่นต้องเอิญเพิ่นพี่นันแม่นบอกคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเรียกนันค่ะค่ะออกเวรค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะตานันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องน้ำเย็นก็เดินทางปลอดภัยละ <laughs> ก็สิไก่ยีดอกเนาะอ่ะถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นวันละ วันละชั่วโมงถ้าคอมเมนต์เหมือนที่ขอบคุณค่ะบอต่อยก็สวัสดีคุณชลการจ้าน้องเปิ้ลก็สวัสดีค่ะบอต่อยก็สวัสดีจ้า น้องเปิ้ลคุณการก็สวัสดีเช่นกันจ้าบอต่อยบอต่อยสวัสดีน้องเปิ้ลค่ะคุณนะ ไหนล่ะ จ้ามันหยองแข็งแล้วครับเช้าเช้าแม่แดงเช้าเช้าแม่แดงเนาะค่ะเนาะค่ะคุณหมอก็สวัสดีค่ะกอดกอดไอ้ต้อยจ้าคุณหมอสวัสดีคุณสายสุดาน้องแก้มก็กอดกอดพี่การด้วยนะคะป้าพรกอดกอดครูน้อยจ้าครูน้อยมาพี่พี่วิชัยก็กอดครูน้อยนะคะพี่ยอดสวัสดีแม่คำพันธ์พี่คำพันธ์สวัสดีป๋าพรคุณหมอสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้สายบุญครูน้อยสวัสดีทุกคนนะคะไอ้สายบุญสวัสดีคุณสายสุดาน้องเบนกอดครูน้อยที่รักค่ะค่ะป๋าพรก็กอดน้องแก้มพี่มาหาก็น้องแก้มน้องแก้มครับคุณครูน้อยสวัสดี ค่ะป๋าพรค่ะเบาต่อยสวัสดีครับคุณน้ำเย็นคุณการก็กอดกอดน้องแก้มคนเก่งนะคะคุณหมอสวัสดีเมเช่าที่ค่ะน้องจิ๊บเบาต่อยก็สวัสดีป๋าพรจ้าสวัสดีพี่ช่างด้วยสวัสดีก็สวัส ป๋าพรก็สวัสดีค่ะพี่ช่างก็ <laughs> น้องเบนก็สวัสดีพี่มาหาด้วยนะคะคุณหมอรองเท้าใหม่ใส่มวนบอตานั่นเพิ่นว่าคุณหมอว่าเนาะค่ะเนาะพี่เพิ่นกะครบแล้วแต่เพิ่นกะไล่สดเพื่อหน้าที่บโลดค่ะไล่สดไปเรื่อยๆเพื่อหน้าที่บโลดแต่ว่าของเพิ่นกะครบแล้ว ค่ะ ผ่านไปผ่านมากะแวะมาจิบกาแฟบ้านหลังน้อยๆได้เด้อค่ะเด้อ รับชมตานันสวัสดีพี่น้องเพิ่นมาเบาต่อยเนาะน้องเปิ้ลก็สวัสดีพี่แก้มคนสวยตานันก็สวัสดีพี่ยอดนะหลายเนาะค่ะมาช้าดีกว่าไม่มาป้าพรก็ขอบคุณครับพี่ยอดน้องตรงๆสวัสดีไอ้สายบุญน้องกิฟเดินทางปลอดภัยเนาะคุณสิริกรขอตัวก่อนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสิริกรเนาะค่ะเนาะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่ยอดสวัสดีดีแน่เนาะค่ะเนาะพี่การก็สวัสดีคุณสายสุดาด้วยค่ะค่ะพี่ช่างสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างเป็นยังไงบ้างเนาะเถื่อค่ะแซ่บค่ะทานกับส้มตำยิ่งจะอร่อยเนาะค่ะเนาะพี่การกรอบๆค่ะล้างให้สะอาดแล้วก็ม้วนม้วนโอ้ยแต่ฟันดีคุณหมอสวัสดีเบบี้ค่ะสวัสดีเบบี้พี่ยอดก็สวัสดี ป้าพรสวัสดีพี่ยอดจ้าน้องเบนกำลังฝนกระตกลิ่นๆเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ตกปล่อยๆค่ะพายุเข่าค่ะ พายุเข่า ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่แวะบ้านแม่แดงเนาะค่ะเนาะป้าพรก็พี่หมอกะรอเนาะเพิ่นว่าไอ้สายบุญสวรรค์ <laughs> แม่แดงข่าวห้องเปิ้นกับมิแต่กอดกอดค่ะน้องแนงนัดก็สวัสดีคุณชลการจ้าน้องเปิ้ลสวัสดีพี่วิชัยค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเด้อค่ะ คุณสายสุดาก็สวัสดีแม่แดงค่ะ ผ่านไปผ่านมากับแวะส่งกำลังใจได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ตาก็ยินสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจค่ะคุณนันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อน้องเปิ้ลก็ ส่งดอกไม้ให้เบาต่อยเนาะค่ะเนาะพี่วิชัยก็ขอบใจเด้อน้องพ่อค่ะค่ะคุณชลการก็วันนี้จะลองเปิดวันนี้จะลองเปิดเวลาเก่าบอกคะเวลาเท่าใดนอค่ะเมื่อเว้นเมื่อค่ะเมื่อคืนนี่เขาไปบ้านผอ.กะบ่ค่อยได้ อันปันใดเนาะค่ะเนาะเปิดเสียงค่อยๆไปรับกันด้วยนะคะป๋าพรสวัสดีครูน้อยครูน้อยสวัสดีพี่สายสุดาจ้า น้องน้องแก้มกอดพี่วิชัยจ้าพี่มาหากับน้องเปิ้ลวิชัยค่ะพี่ยอดก็สวัสดีพี่วิชัยตานันก็สวัสดีพี่วิชัยพี่วิชัยทักไอ้ต่อยครับเพิ่นว่าน้องกิฟก็สวัสดีได้ตรง ส่งงานเพิ่นต้องรายงานตัวนะคะนะยืนยันตัวตนรายงานตัวนานๆทีบางที่ก็สำเนียงนัดเนาะค่ะเนาะพี่ช่างก็สวัสดีคุณสายสุดาค่ะคุณชลการก็สวัสดีเฮียพรค่ะป้าพรก็สวัสดีหวานคุณสายสุดาเนาะค่ะเนาะคุณณพี่ แม่แดงทำแม่แดงอ่านบ่บ่ <laughs> ก็ขอโทษบอกจุ๊บจุ๊บที่รักเพิ่นว่าน้องเบนเนาะค่ะเนาะพี่มาหากับจำผมได้ไหมครับจำได้ <laughs> ถามใครเนาะค่ะ น้องหยองกำลังรับชมเนาะค่ะเนาะน้องแคทก็สวัสดีจ้าน้องเปิ้ลคุณหมอบอกสวัสดีครับน้องดาค่ะน้องดาก็สวัสดีเนาะค่ะเนาะ น้องไหลบ่ได้พี่ช่างแม่แดงกลับไปเปิด